ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจานเจ ดับเบิลยู เอ็น บี เอ เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย สิบสอง กันยายน สองพันยี่สิบห้า วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอลหญิงสหรัฐอเมริกาเช้าวันศุกร์ลงสนามเป็นเกมปิดซีซั่นทั้งหมด สี่ คู่ครับ และ สอง คู่ที่ผมหยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่องวันนี้ครับ โดยคู่แรก Dallas Wings ครับเปิดบ้านเจอกับ Phoenix Mercury ส่วนอีกหนึ่งคู่เวลาเดียวกันครับ Chicago Sky ครับเจอกับ New York Liberty แต่ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์สองคู่นี้ครับ ไปสรุปผลงานหน้าช่องหวานฉ่ำกันต่อเนื่องครับแบบสุดๆครับ โดยลงเล่นแค่คู่เดียวเท่านั้นเช้าวันที่ สิบเอ็ด ครับกันยายน สองพันยี่สิบห้า จานเจนบีให้ไว้หนึ่งคู่ครับเป็นสกอร์สูงคอนเนติคัตซันเจอกับแอตแลนตาดรีมครับ ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด แต้มครับสุดท้ายจบแบบหวานเจี๊ยบครับแอตแลนตาดรีมบุกมาชนะได้ แปดสิบแปดต่อเจ็ดสิบสอง ครับสกอร์รวม หนึ่งร้อยหกสิบ ผ่านราคาเปิดมา สาม แต้มครับ แม้ในควอเตอร์สุดท้ายจะมีแค่ สามสิบเอ็ด แต้มเท่านั้นสำหรับผลรวมของทั้งสองทีมครับแต่ไม่มีปัญหาครับสำหรับสกอร์สูงราคาเปิดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดเกมนี้เป็นทางด้านบริตนีย์เกรนเนอร์ครับของแอตแลนตาดรีมครับ สิบเจ็ด แต้ม สี่ รีบาวด์ หนึ่ง แอสซิสต์เสริมด้วยเรียนฮาวเวิร์ด สิบห้า แต้ม สี่ รีบาวด์ สี่ แอสซิสต์อลิชาเกรกาดแม่ทัพของทีม สิบสาม แต้ม สอง รีบาวด์ ห้า แอสซิสต์ สุดท้ายแอตแลนตาดรีมครับปิดซีซั่นนี้แบบสวยสดงดงามครับก็เป็นอันดับหนึ่งในสายตะวันออก ก็รอไปเล่นในรอบเพลย์ออฟต่อไปครับ มาดูรายชื่อผู้เล่นตัวจริงในวันนี้ครับสองคู่ครับคู่แรก Dallas Wings ครับเจอกับ Phoenix Mercury เจ้าบ้าน Dallas Wings ครับวันนี้นำโดย Grace Berger Haley Jones Peach Burgers ครับแมดดี้เซอร์กิสแล้วก็เอ็มยิชาไฮส์เอเลน ส่วน Phoenix Mercury ครับนำโดยทางด้านเคเลียคอปเปอร์แม่ทัพของทีมครับกับซาตูซาบาลี ผู้เล่นชุดวงในเป็นอาริซาโทมัสกับนาตาชาแม็ก ส่วนพอยต์การ์ดตัวถือบอลครับเป็นอาคัวมาคานี่ครับ Phoenix Mercury ซีซั่นนี้ชนะ ยี่สิบเจ็ด ครับแล้วก็แพ้ไป สิบหก เกม เข้ารอบเพลย์ออฟในฐานะอันดับ สาม แน่นอนแล้วครับสำหรับ Phoenix Mercury ส่วนทางด้านเจ้าบ้าน Dallas Wings ก็เล่นให้จบซีซั่นเท่านั้นเองครับเพราะฉะนั้นในเกมนี้มองแล้วว่าดูไม่มีผลสักเท่าไหร่ครับแต่ Dallas Wings เล่นในบ้านครับทุกสำนักมองว่าเจ้าบ้านเป็นรองประมาณ หก แต้มครับเนื่องจากเป็นทีมที่มีผู้เล่นสู้ไม่ได้ครับแต่ในเกมนี้ครับไม่มีความสำคัญต่อ Phoenix Mercury น่าจะพักตัวผู้เล่นเล่นไม่เอาจริงเท่าไหร่ครับมองว่า Dallas Wings มีสิทธิ์ที่จะกินราคาได้ที่บวกหก ไปกันต่อที่คู่ที่สองครับชิคาโกสกายเจอกับนิวยอร์กลิเบอร์ตี้ โดยทางด้านเจ้าบ้านครับชิคาโกสกายครับเป็นทีมอันดับ หก ในสายตะวันออก วันนี้ครับจะนำโดยราเชลเบนแฮม แมดดี้เวสเบลครับรีเบคก้าเลน มิเชลล่าโอเยนเวีย และคาเมล่าคาโดโซเป็นเซนเตอร์คอยรีบาวเหมือนเดิม ส่วนนิวยอร์กลิเบอร์ตี้ครับเข้ารอบครับในรอบเพลย์ออฟเป็นอันดับ สอง ครับในสายตะวันออก วันนี้ก็อาจจะไม่ได้ส่งชุดใหญ่ลงทั้งหมดครับซาบิน่าโยเนสกูต้องรอเช็คว่าจะลงหรือไม่ครับนาตาชาคราว เลียนี่ไฟบิชครับเบรนนาสจวตครับผู้เล่นพวกนี้ก็ต้องรอเช็ควันต่อวันครับส่วนจอห์นเควลโจนส์ครับก็มีโอกาสที่จะลงสนาม โดยลิเบอร์ตี้ซีซั่นนี้ผลงานชนะ ยี่สิบหก แพ้ สิบเจ็ด เกมครับ แต่ถ้าเทียบกันแล้วครับแม้นิวยอร์กลิเบอร์ตี้เองครับจะพักผู้เล่นหลายคนก็ตามครับแต่การบุกมาเยือนชิคาโกสกายครับก็ดูแล้วผู้เล่นที่มีอยู่ ก็น่าจะดูดีกว่าสกายค่อนข้างมากครับ วันนี้ทุกสำนักมองว่าเป็นต่ออยู่ค่อนข้างเยอะครับประมาณ สิบสอง แต้ม ผมเห็นด้วยตามน้ำต่อครับนิวยอร์กลิเบอร์ตี้วันนี้น่าจะบุกมาชนะได้ สิบสอง กันยายน สองพันยี่สิบห้า ให้ไว้ สอง คู่ โดยคู่แรกดัลลัสวิงครับเจอกับฟินิกซ์เมอร์คิวรีที่ไม่มีผลอะไรแล้วในเกมนี้ครับ มองว่าเจ้าบ้านน่าจะเล่นเอาใจแฟนที่มาเชียร์ในสนามครับ วันนี้ถึงแพ้ก็น่าจะแพ้ไม่เกิน หก แต้มกัดฟันเลือกบาสรองอย่างดัลลัสวิง ส่วนอีกหนึ่งคู่ชิคาโกสกายครับเจอกับนิวยอร์กลิเบอร์ตี้ เพื่อเรียกขวัญและกำลังใจครับก่อนที่จะเข้าสู่รอบเพลย์ออฟครับนิวยอร์กลิเบอร์ตี้ วันนี้ก็น่าจะต้องผ่านราคาให้ได้สักวันครับ สิบสอง แต้มวันนี้คิดว่าน่าจะข้ามฟาก
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ
แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ